ไปแล้วครับไปแล้วครับ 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 นี่ครับนี่ครับ ปึ๊บว่าแล้วครับ ว่าแล้วครับ นี่ครับ คิดแล้วครับผมว่าต้องมาเกาะต้นนี้ครับ จากนี้วิ่งนะครับผม สุดยอดครับ
โอ้ยคูอ่างเสียงใหญ่คูอ่าง เสียงใหญ่คูอ่าง
โอ้ยทำไมจะติด
คารมสุดๆเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ก็พาทุกท่านมาต่อนกอย่างเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มากับจานิดเหมือนเดิมครับ ก็เมื่อกี้ ได้ไปแต้มหนึ่งนะครับผมแล้วก็คืนพันนกต่อครับ เดี๋ยวเอามาลองอีกครับผมว่าจะขันไหมครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันครับผมได้ยินเสียงใหญ่ตรงนั้นครับตอนนี้ก็เวลาห้าโมงแล้วครับผม ไปครับลุยครับผม เจ้าทีเด็ดสายล่าครับ ลุยครับลุย จานิด เตรียมปล่อยตัวแล้วครับผมปัก คืนเสร็จแล้วครับ ทีเด็ดสายล่าครับผม มาตามเสียงใหญ่ครับ หลักสองครับผม หลักที่สองครับหลักแรกจัดสองกุ๊กเรียกใส่กุ๊กคู่อ่างครับ มาเจอไว้เมื่อเช้าครับผม นกฝึกครับผม แต้มที่แล้วพันอีกครับคืนพันครับผม นะครับ มีนกอยู่ใกล้ๆต้นยูคาครับบินไปบินมาครับตอน ครับตอนเดินมาครับผมสองสามตัวครับบินว่อนเลยครับ ครับ โอเคเดี๋ยวลุ้นกันครับผม จานิดจะติดกล้องไว้ ตรงที่เด็ดด้วยครับผม โอเคเดี๋ยวรอขันก่อนครับ น่าจะตื่นครับพัน เฮ้ยขันแล้วขันแล้ว ขันแล้วครับขันแล้วครับ คิดว่าจะไม่ขันครับไอ เจอคลื่นพันครับ ตอนแต้มที่แล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะมีนกเข้าร่วมหรือเปล่า น่าจะมีนกนอนแถวนี้อยู่นะ เมื่อเช้ามาตามไอ้สองกุ๊กเลยเสกุ๊กครับ ได้ยินเสียงใหญ่อยู่แถวนี้ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงครับ ก็ลองใส่ดูครับผม เริ่มใช้ได้แล้วครับเจ้าทีเด็ดครับผม เริ่มได้แต้มเรื่อยๆแล้วครับ นี่ครับเมื่อกี้นกป่าบินมาต้นนี้ครับ ต้นยูคานี่ครับนี่ เสียงใหญ่ครับ อู้เสียงใหญ่จริง เดี๋ยวค่อยดูว่าจะบินเข้าร่วมหรือเปล่า อยู่ใน ต้นนี้นะครับต้นขวานี่นะครับ โอ้โหเย็นแล้วครับผม ห้าโมงเจ็ดนาทีครับ ห่างประมาณ หนึ่งร้อยเมตรนะครับ ไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่า นะครับ นี่ครับนกต่ออยู่ตรงนี้ครับ นกป่าอยู่ตรงนี้ครับผม ครับนกป่าครับซ้ายมือครับนกต่ออยู่ขวามือครับ ห้าโมงแล้วจะลงไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะบินออกหรือเปล่า จะบินไปหาไอทีเด็ดหรือเปล่า เฮ้ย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  อุ้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับ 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 นี่ครับนี่ครับ ปึ๊บว่าแล้วครับ ว่าแล้วครับ นี่ครับ คิดแล้วครับผมว่าต้องมาเกาะต้นนี้ครับ เอามามาตัวที่สองครับมาตัวที่สองครับ เออทีเด็ดคูใหญ่ครับอืม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ยังไง ลงไหมลงไหม อุ้ย มีลุ้นครับมีลุ้นครับอย่างนี้ทีเด็ดคู่สวย เอาแล้ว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  เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยลงแล้วครับลงแล้วครับลงแล้วครับ อุ้ยลงลงแล้วครับ ลงโอ้โหลงไกลครับลงไกล ลงไกลครับ โอ้ อย่าพากันไปดิ จบเลย นี่ครับอุ้ยตัวสวยตัวสวย เอาคูแล้วครับคูแล้วครับ โอ้ยไปแล้วไปแล้วขึ้นมาแล้วครับ เอาทีเด็ดใส่เลยทีเด็ดใส่โอ้เอาละ ติดติดไหมเรียบร้อย ติดไหม นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละติด จานจานนี้ปักอยู่ตรงไหนนี่ติดเอาติด โอ้ยสองรอบแล้วไม่ติด โอ้ โอ้ย เฮ้ย ในเรื่องในเรื่องในเรื่อง เรื่อง อุ้ยสามรอบแล้วไม่ติดโอ้จานิด อย่างยับ แล้วแล้วแล้ว แล้ว โอ้โหไม่ติดสักที โอ้ย เฮ้ยติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้วครับ ติดแล้วครับผม เรียบร้อย โอ้ยเรียบร้อย วู้ จานิดวิ่งนะครับผม สุดยอดครับ เออ
เรียบร้อยคูอ่างเสียงใหญ่คูอ่าง
โอ้ยทำไมจะติด
คารมสุดๆเลย
วู้
โอ้กว่าจะติดทีเด็ด ปักคืนเล็ก
เรียบร้อยครับผมไปครับเดี๋ยว ไปดูกันครับ <laughs> เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เด็ดจัดแล้วครับแต้มที่สองคูอ่างทั้งคู่เลยครับวันนี้
โอ้โหเรียบร้อยครับ มามาแล้วครับทุกคน เป็นไงบ้างจานี้ตัวนี้
โอ้ตัวนี้คารมดีครับคารมเพราะเพราะเสียงใหญ่ มีคูอ่างด้วยครับ
โอ้คูอ่างด้วย
คูอ่างด้วยครับอ่างหลายคำอยู่ครับ
โอ้
อ่างชัดๆเลยครับ
อยู่ไกลไม่ได้ยินอ่ะได้ยินแต่มันมันขัดน่ะมีขัดขัดสองอ่ะ
อยู่บนหัวเลยครับอยู่บนหัวพ่อเลย
เห็นเห็นเห็นมันไปอยู่บนบนหัวจานิดเลย
<laughs>
คารมดีเลยบ่
ขนลุกเลย ฮะ
คารมดีบ่
คารมดีคารมนี้คารมดีคารมเพราะนุ่มนวลมากคารมเสียงใหญ่
โอ้
เสียงใหญ่เพราะครับไม่ใช่ใหญ่รวมๆ
คูอ่างด้วยครับ
คูอ่างเลยครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเอาคลิปลงให้ดูครับนี่ ร่อนมาจากต้นนู้นครับนี่ เหินมาครับเกาะต้นนี้ครับสองตัวครับติดไม้ไว้อยู่ครับต้นนี้ครับผม น่าจะได้ได้ยินเสียงคูอ่างในคลิปอยู่ครับ โอ้โหดีใจมากๆครับผม
นี่มันติดตัวอ่าง
โอ้ มันมันมันลงมาตรงนี้อ่างไหม
อ่าง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปไม่แน่ใจน่าจะอ่างแล้วเพราะมันอ่าง
โอเค อ๋อ
อ่างบนต้นตั้งหลายคำ
ขอให้ถูกตัวเถอะกันนะ
อ่างจนไหนถูกถูกแน่นอน ถูกแน่นอนไอตัวตัวตัวไม่อ่างแพ้โดนไล่ไป
อ๋อ
มันมันจะกลับไปแล้วที่เด็ดเรียกย้อนกลับมาคืน
ลุ้นจะกับคนดูอยู่เมื่อกี้จันนี้ปักคืนยังไงเนี่ยสี่ห้ารอบแล้วยังไม่ติดดีกะ
คืนคืนสิบสี่
โอ้ย สุดยอดครับผม สองแต้มครับสองแต้มติดครับครูอ่างตัวแรกสองกุ๊กเรียกใส่กุ๊กครูอ่างคำหนึ่งครับตัวนี้จานิดบอกอ่างเยอะครับ ติดบัตรเสียวด้วยครับนี่
<laughs> เกือบ
ติดนิ้วครับสองนิ้วโอ้โห สุดยอดเลยครับ โอเคครับทุกคนโอ้ยหมานี่แล้วครับผมเจ้าทีเด็ดจัดแต้มสองให้ครับผมเย็นนี้ครับผมแต้มแรกก็ รับชมได้อีกคลิปหนึ่งครับผมลงไปแล้วครับผมนี่ก็ เป็นแต้มที่สองครับผมลงอีกคลิปครับโอ้โหดีใจมากๆครับผมจานิดบอกครูอ่างคารมครับผมแต่ ตอนลงมาไม่แน่ใจว่าครูอ่างหรือเปล่าครับผมแต่ตอนเทียมต้นครับครูกันกับอีกตัวครับได้ยินครูอ่างครับผม ทุกคนก็น่าจะได้ยินครับเพราะว่าผมติดไมค์ไว้ที่ต้นไม้ด้วยครับผม ยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยครับผมขอบคุณครับโอ้หมาเนี่ยนะครับเจ้าทีเด็ดหมานสุดๆครับผม
ครับ